สวัสดีครับมาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม มาทริปวันนี้นะครับก็ยังอยู่ในทริปของเครื่องดูดฝุ่นซัมซุงแบบหุ่นยนต์นะครับผม ต่อจากทริป EP 1ตอน 1 กับ EP 2ตอน 2เนาะEP 1นะครับหมุน เครื่องวิ่งไปทาง ขวาอย่างเดียว นะครับก็คือล้อขวานิ่งนะครับ วิ่งแต่ล้อซ้ายนะครับ EP 2นะครับวิ่งไปทางซ้ายอย่างเดียวคือล้อซ้ายนิ่งล้อขวาวิ่งนะครับผมก็ทริป1 EP 1ก็อาการ C03 นะครับแล้วก็ EP 2นะครับเราได้สลับมอเตอร์ขึ้น C02 นะครับซึ่งพอเราสลับแล้วนะครับเครื่องก็จะวิ่งตรงกันข้ามกันนะครับก็คือนั่นก็คือมอเตอร์เสียนั่นเองนะครับตอนนี้มอเตอร์เรา ได้สั่งมา เปลี่ยนแล้วนะครับเป็นมอเตอร์ด้าน R นะครับก็คือด้านนี้นะครับ ก็ อาการที่แรกมาเลยก็คือเครื่องจะวิ่งไปทางนี้นะครับฝั่งนี้ ไม่ ก็คือล้อฝั่งนี้ไม่ทำงานเขาก็เลยวิ่งออกไปทางขวาครับก็คือมอเตอร์ด้านนี้เสียนั่นเองนะครับผมเราได้สั่งมอเตอร์มาเปลี่ยนแล้วนะครับผมตอนนี้มอเตอร์ของแท้จากโรงงานเลยนะครับผมก็วันนี้ตอนที่3 EP 3นะครับก็ต่อจาก ตอน 1กับตอนที่2นะครับ ตอนนี้เราจะมาทดสอบหลังจากเปลี่ยนมอเตอร์นะครับผมตอนที่3นี้นะครับ เราก็จะเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ นี่นะครับ ออกตัวแล้วก็วิ่งไปได้เลยนะครับตรงๆนะครับผมนี่ก็คือเป็นปกติของเขานะครับ ก็คือตัวนี้เราได้เปลี่ยนมอเตอร์เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ สามารถวิ่งตรงได้นะครับสามารถวิ่งตรงได้ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทดสอบ ให้เครื่องมันวิ่งอยู่สักระยะหนึ่งดูก่อนนะครับว่าจะมีอาการอะไรตามมาอีกหรือเปล่านะครับผมตอนนี้เขาก็ทำงานอยู่นะครับก็ เนี่ยครับตัวมอเตอร์เดิมนะครับตัวนี้อัจฉริยะนะครับผมเป็นเครื่องดูดฝุ่นซัมซุงนะครับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับผมเขาจะดูด เองนะครับพอแบตเตอรี่ใกล้จะหมดนะครับเขาก็จะวิ่งไปชาร์จเองนะครับตัวนี้ อัจฉริยะนะครับทำงานแทนแม่บ้านได้นะครับ ท่านใดที่โดนเมียทิ้งนะครับไม่มี คนช่วยกวาดขยะช่วยความสะอาดบ้านนะครับอาจจะเป็น พ่อไม้นะครับก็ใช้ซื้อตัวนี้มาใช้ได้นะครับ ก็ เขาก็จะดูดของเขาเองนะครับรุ่นนี้นะครับถ้าจะไปชนอะไรเขาก็จะถอยออกนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ซ้ายขวานะครับผมก็ เป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยเบาแรงเราได้นะครับผมโอเคนะครับทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ ทดสอบเครื่องดูดฝุ่นซัมซุงหุ่นยนต์นะครับ ต่อจาก EP 1 และ EP 2 นะครับ ก็คือนะครับง่ายๆก็คือตัวนี้มอเตอร์เสียไปข้างหนึ่งนะครับ คือด้าน R นะครับ เสียนะครับผมตัวนี้เราก็มีอะไหล่จำหน่ายนะครับ ตัวนี้ก็ สั่งสอบถามนะครับ สั่งซื้อกันมาได้นะครับ ก็โอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ ซ่อมเครื่องดูดฝุ่นซัมซุงรุ่นหุ่นยนต์นะครับ ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมการซ่อมเครื่องรุ่นนี้เราก็จบแค่ตอนที่ 3 นะครับก็ตอนนี้เราเป็นการทดสอบหลังการเปลี่ยนอะไหล่นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ